คุณ ผมลุ้นยิ่งกว่าตอนไปสู้อีกนะเนี่ย
ลืมตาได้แล้วค่ะ
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดผมนะ
แล้วคุณจำได้หรือเปล่าว่าวันนี้วันอะไร
วันที่เปลี่ยนชีวิตผมไปทั้งชีวิต วันที่ผมเจอคุณไง
นึกว่าจะลืมไปแล้วซะอีก
เรามาเป่าเทียนด้วยกันนะ วันนี้ไม่ใช่วันของผมคนเดียว แต่เป็นวันของเรา
คุณเหนื่อยไหมคะ ตั้งแต่เราเจอกัน ฉันเห็นคุณต้องต่อสู้กับอะไรมากมาย
มันเป็นทางที่ผมเลือกเอง
แต่มันอาจสูญเปล่า
ไม่หรอก สิ่งที่ผมทำมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ถึงไม่มีผม คนทวงหนี้คนต่อไปก็จะเกิดขึ้น สังคมขับเคลื่อนได้ด้วยความดี ไม่ใช่ความชั่ว เราจะไม่แพ้ ที่สำคัญ ผมได้ร่วมสู้กับคุณ ชีวิตผมก็ไม่สูญเปล่าแล้ว
ในความมืดมิดที่สายตามองไม่เห็น อยากจะเป็นแสงที่ส่องเล็กๆจุดหนึ่งให้เธอได้เดินตามมา จะเป็นความรักเพื่อให้เธอได้พึ่งพา แค่เธอมีฉันแค่เรารักกันอยู่จะสู้เพื่อเธอทุกอย่างข้างนอกเป็นไงในใจมีกันความเชื่อมั่นผูกพันที่ให้เธอ ฉันจะอยู่เสมอ เธอจะไม่เดียวดายสักนาที จะส่งให้เธอได้เดินก้าวไป ด้วยแสงสว่างแห่งรักของฉันจะดูแลเธออย่างดี จะโอบล้อมเธอด้วยดวงใจฉัน ที่มี ฉันจะอยู่ตรงนี้ เพื่อเธอคนเดียว ฉันจะอยู่ตรงนี้ เพื่อเธอคนเดียว
BUGABOO อินเตอร์